สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาทำ ทอดลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นปลาระเบิด ซื้อมาเป็นถุงนะคะก็เลย ทอด ฟูนะ ถ้าอยากกรอบหน่อยก็ทอดไว้นานๆหน่อยนะคะอันนี้ก็เริ่มฟูเริ่มจะกรอบแล้วนะจะซื้อมาเป็นถุงแบบนี้นะคะ ปลาระเบิด ค่ะ ทอดอย่างเดียว <laughs> ไม่ได้ทำนะคะ ช่วงนี้จะไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่เพราะว่า <laughs> รู้สึกขี้เกียจจะทำนะคะก็เลยซื้อแบบสำเร็จมาแล้วก็ทอดทอดเอาเลยดีกว่าง่ายดี นะคะ ก็น้ำจิ้มก็มีนะอันอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มสำเร็จเหมือนกัน จิ้มตัวนี้นะคะ สำหรับจิ้ม ลูกชิ้นโดยเฉพาะนะคะ อ่ะอันนี้ ไฟตัดแล้ว เดี๋ยวจะทอดอีก ปุ๊บอ่ะหล่น โอ้ยอีกแล้ว มันมันหล่นโอเค อืม โอเคค่ะ
อันนี้เดี๋ยวจะทอด กระทะที่สองนะคะ เทลงไป ทอดแล้วมันก็จะแฟบนะเมื่อกี้เวลาทอดใหม่ๆมันจะแบบมันจะพองเลยแต่ว่าพอพอทอดไปพอตักออกแล้วมันจะ เหี่ยว จะเหี่ <laughs> ยวลงมานิดนึงนะคะ นี่ก็อีกอีกกระทะนึง ไฟดับ เหี่ยวละเริ่มเหี่ยวละ ก็เดี๋ยวเราจะใส่น้ำจิ้มนะ นี่ถ้วยเล็ก ถ้วยนี้กันก็น้ำจิ้มนะเอาไว้ราดเอ้ยเอาไว้จิ้ม อันนี้เดี๋ยวพอ นะคะ น้ำจิ้มลูกชิ้นปลาระเบิด อาหารสำเร็จนะง่ายๆ
ไฟมันตัดนะ <coughs> ช้าหน่อยเพราะว่า กระทะนี้มันถ้ามันร้อนมากมันจะตัด นี่ก็เกือบได้ทีแล้วนะคะเริ่มเหลืองละ จีไฟก่อน แค่นี้ก็แล้วกัน กระทะมันไอ้นี่แล้ว ร้อนมากแล้วมันตัด น้ำมันจะเยอะหน่อย โอเค ค่ะทีนี้เราก็จะจิ้มกันนะ อันนี้ก่อนแล้วกันอันนี้มัน เย็นแล้ว จิ้มตรงนี้เลย <laughs> อืม กรอบนอกนุ่มใน แต่ลูกชิ้นปลาระเบิดเนี่ยมันจะเหนียวเหนียวหน่อย ก็อร่อยดีนะคะ กินเล่น เป็นของว่าง อืม กรอบอยู่ อืม ร้อน ก็ลูกชิ้นปลาระเบิดก็จะมีขายอยู่ทั่วไปนะ ตามร้านที่เขาขายพวก ลูกชิ้นนะคะ นะคะ ขายลูกชิ้น ขายเอ่อเกี๊ยว ขายพวกเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้ค่ะ ก็มีขายเยอะแยะ นะ ถ้าเพื่อนคนไหนที่อยากจะลองซื้อมาทำทานก็ลองไปหาดูตามตลาดนะคะ ร้านที่ขายลูกชิ้นนะคะ มีเยอะเลย ค่ะ วันนี้ก็คงต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ไม่ได้ตั้งใจทำเพราะว่า ไม่ได้ทำคลิปหลายวันก็เลยกำลังจะทอดลูกชิ้นก็เลยเอาถ่ายสักหน่อยแล้วแล้วกันนะคะ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ